นะรอกล้องแป๊บนึง
เฮ้ยสวยมากเลย
กล้องใครจ้าเบล
พี่เบลสวยสุดเลย
เริ่มนะคะทุกคนวันนี้แบบเป็นเรื่องงามยามดีค่ะ
มา พร้อมค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะเบลกับพี่พลอยค่ะได้รับโอกาสจากวัดสระเกศนะคะได้เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่านะคะเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระบรมบรรพตหรือว่าภูเขาทองค่ะ
อันนี้แบบไปร่วมบุญอะไรยังไงได้ยังไง
อืมทำไมถึงเลือกวัดนี้คะเบลขา เล่าเหตุการณ์นิดนึง
คือเบลศรัทธาอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ มา เขาขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วรวมถึงเมื่อปีที่แล้วค่ะที่เป็นช่วงวันเกิดก็เลยได้มาห่มผ้าภูเขาทองแล้วก็เลยได้ทราบจากทางวัดว่าทางวัดเนี่ย พระท่านบอกว่าโชคดีมากเลยนะเพราะว่าเนี่ยกำลังจะปิดเบลก็ถามว่าแบบอ้าวทำไมปิดล่ะคะท่านท่านบอกว่ากำลังจะต้องบูรณะเพราะว่ามีหลายจุดที่เสียหายทีนี้ก็เลยเหมือนได้รับแบบเหมือนติดต่อกับทางวัดอยู่เรื่อยๆอะค่ะว่าเบลอยากจะช่วยตรงนี้เพราะว่าคือใช้งบค่อนข้างสูง
อืม อืม อืม
ท่านก็เลยเหมือนเมตตาแล้วก็ให้โอกาสเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าค่ะก็เลยได้มีวันนี้รวมถึงก็โชคดีมากๆค่ะก็
อืม อืม
ได้รับประทานพระกรุณานะคะจากสมเด็จพระสังฆราชค่ะเพื่อท่านประทานผ้าไตรเพื่อนำมาทอดในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม เหมือนเป็นธรรมะจัดสรรได้ไหมเบลเพราะวันนั้นเพราะเห็นบอกว่าเราไปเหมือนแบบก่อนปิดประตูเลยที่เขาจะบูรณะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออีกไม่กี่วันก็จะปิดแล้วใช่ค่ะ
เออ แล้วตอนนั้นคือใจเราคือปุ๊บพอท่านแจ้งว่าเออจะมีการบูรณะคือใจอยากร่วมบุญอยากจะช่วยเลย
อยากร่วมบุญเลยค่ะแล้วก็ถามท่านว่าจะร่วมบุญได้แบบไหนยังไงที่จะเหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนทำจดหมายทำหนังสือค่ะมาที่ทางวัดว่าก็ความจริงคือเข้ามาปรึกษาก่อนนั่นแหละค่ะว่าจะทำแบบไหนได้บ้างแล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าก็ทำเป็นผ้าป่าแล้วกันค่ะแล้วก็จะได้มีคนอื่นๆมาร่วม
อืม อืม เออ
ซึ่งก็มีคนมาร่วม
ทำบุญด้วย
อืม
บุญเยอะมากพี่ก้องห้วยไร่อะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วย
เยอะมาก
ใช่ค่ะคนร่วมบุญเยอะมากๆค่ะแล้วก็ความจริงเราอยากจะฝากพี่ๆทุกคนประชาสัมพันธ์ต่อด้วยค่ะเพราะว่าทางวัดก็คือใช้งบประมาณเยอะมากๆเลยเราในฐานะที่เป็นแบบนักแสดงของประชาชนรวมถึงพี่พลอยผู้จัดการ
อืม ค่ะ
เราอยากจะใช้อาชีพของเราให้เป็นประโยชน์อะค่ะก็เลยมาช่วยประชาสัมพันธ์กับทางวัดทุกคนจะได้รู้ถึงบุญอันนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม เห็นบอกวัสดุที่ทางวัดจะมาบูรณะก็คือหายากเหมือน
แบบมี
ก็คือใช่ค่ะเป็นโมเสกจากอิตาลีค่ะ
กัน เออ
ตอนนี้ก็จะทราบยอดทั้งหมดที่ทุกคนร่วมทำบุญกับเราหรือ
ยอดทั้งหมด
อืม
ยังคะเบล
ณตอนนี้ที่ทราบประมาณ
รอประกาศ
รอประกาศข้างในโบสถ์เนาะ
รอประกาศอีกทีหนึ่ง
ตามพิธีข้างใน
เออ
เดี๋ยวรอสรุปอีกทีหนึ่งดีกว่าค่ะ
เออแต่ก็เห็นคนมาร่วมบุญกับเราเยอะอย่างนี้ชื่นใจไหมคะเบลเหมือนแบบเออชื่อเสียงเราหรือว่ากระบอกเสียงของเราแบบเป็นประโยชน์นะได้ต่อบุญด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะก็ชื่นใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะความจริงเหมือนงานบุญครั้งเนี้ยค่อนข้างจะกระทันหันแล้วก็ บอกเป็นเหมือนเป็นการส่วนตัว
อืม
ซะส่วนมากด้วยค่ะรวมถึงแต่ว่าก็แบบโพสต์ลงใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบเชิญชวนทุกๆคนด้วยค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะค
เออ
อย่าง
ะ
วัดสะเกตก็เหมือนเป็นวัดสำคัญแล้วก็แบบเป็นวัดที่แบบนักท่องเที่ยวมาเยอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นความจริงเราภูเขาทองเป็นอะไรที่เหมือนรับเขาเรียกว่าเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกเนาะแล้วคือตอนเนี้ยก็คือ
มากๆ
ต้องปิดเพราะว่ามีความแบบต้องซ่อมแซมมีความเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าใครที่อยากมาร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญต่อได้กับทางวัดโดยตรงนะคะก็เดี๋ยวจะฝาก
อืม อืม อืม
QR code ของทางวัดให้พี่ๆทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ เออ
รู้สึกไงคะเป็นแบบพลังบุญพลังใจสายบุญทำตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกหลายคนก็
สายบุญอยู่แล้ว ชื่นชม
ชื่นชม
คือเบลว่าเบลก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆหลายๆครั้งด้วยล่ะค่ะที่ได้ร่วมบุญใหญ่ๆหรือแม้กระทั่งบุญเล็กก็ตามค่ะแต่ว่าคือเหมือน เวลาเบลไปไหนก็หรือเจอหน้าใครก็จะมีคนแบบมาบอกบุญอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงเราเข้าวัดบ่อยเราเลยมีโอกาสได้ทำบ่อยด้วยค่ะแล้วก็ดีใจที่เป็นกระบอกเสียงแล้วก็ได้มาบอกบุญทุกๆคนค่ะ
อืม เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ยังคะเบลเพราะว่าเป็นเจ้าภาพมาหลายที่ไปช่วยหลายวัด
ผู้เชี่ยวชาญ งานบุญ
ทั้งไทยต่างประเทศอะไรเราก็ไป
หลากหลายมากๆค่ะแต่ว่าอย่างงานวันนี้คือเอาจริงๆเบลกับพี่พลอยตั้งใจมากๆที่จะจัดงานนี้ให้สำเร็จเพราะว่ามันมาจากจิตอันเป็นกุศลของเราจริงๆค่ะแล้วก็
อืม
รวมถึงเจ้าภาพทุกๆคนแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกๆคนที่มาร่วมบุญด้วยค่ะก็พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็ให้ทุกอย่างเหมาะสมที่สุดค่ะ
อืม อืม
ถามถึงวันเกิดคุณแม่ที่ผ่านมาหน่อย
ค่ะ
เปย์หนักเหมือนกันนะคะพี่
อ๋อ
<chuckles>
ค่ะก็นิดหน่อยค่ะ
ไม่นิด
คุณแม่ว่า
แม่กรี๊ดเลย
คุณแม่ว่ายังไงบ้าง
ดูจากเรียวรอยยิ้มแล้วเหมือนแม่ถูกใจสิ่งนี้
อ๋อคุณแม่ก็เขินๆนิดนึงไม่กล้าใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเบลก็เหมือนเห็นคุณแม่เขา
อืม
คือคุณแม่เขาแบบไม่ค่อยใส่แบบอะไรแบบนี้
เครื่องประดับ
อืม
ใช่ค่ะเบลก็เหมือนซื้อเอาไว้ให้แบบติดตัวประมาณ
เออเออ
ทุกปีจะเป็นแบบที่ดินเงินสดอะไรอย่างเงี้ยทำไมปีนี้เราถึงเลือกเป็นเครื่องเพชร
นั้น ก็อย่างที่บอกว่าคุณแม่ยังไม่มีค่ะค่ะ
อืม
แล้วได้ใส่หรือยังคะหลังจากที่ลูกสาวให้ไป
อืม
ได้ลองยังคะ
ก็ ได้ลองค่ะ <laughs> ก็
ได้ลอง
วันนี้ใส่วันนี้ใส่
อ่
อ่าใส่วันนี้เลย
<laughs> ค่ะ
า
คือปกติเหมือนคุณแม่เบลเองก็ค่อนข้างเรียบง่ายมากไม่ใช้
เออไม่ค่อย
ใช่ใช่
แบรนด์ไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่า
คือเขาเรียก เราเรียกว่าท้าทายไหมคะกับความชอบคุณแม่ที่แบบว่าเอาซื้อเครื่องเพชรให้เลย
ว่าแม่จะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าแม่จะใส่ไหม
คือไม่ได้ท้าทายหรอกค่ะ เอาจริงก็เราเห็นว่ามันเหมาะกับคุณแม่ดีเราก็เลยเลือกอันนี้ค่ะ
อืม
อันนี้แบบนี้คือคุณแม่แบบเลือกเองหรือว่าเราเป็นคนเลือก
เลือกเองหรือว่าเบลเป็นคนไป
เบลเลือกค่ะอืม
ให้
เรียกว่าวันนี้ฉลองงานแรกเลยใช่ไหมคะคุณแม่
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่กลัวคุณแม่ติดใจแล้วปีหน้าต้องใหญ่กว่าเดิมนะคะเบล
<laughs>
ขอเพิ่มน้ำหนักมากกว่านี้
แม่เขาซื้อได้เองเขามีเงิน
เออ
เออ
เยอะ <laughs> ค่ะ
มีอะไรอย่างอื่นให้คุณแม่ไหมคะ
ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยกันค่ะ
เอออวยพรไหมคะคุณแม่มีขอพรอะไรจากคุณแม่ไหมคะวันเกิดของแม่ปีนี้หรือว่าอวยพรอะไรคุณแม่ไปบ้าง
เรื่องสุขภาพค่ะ
อืม
ก็ขอให้แบบไม่เจ็บไม่ไข้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วแม่อวยพรกลับมาว่าอะไรคะ
ก็แบบขอบคุณเขาก็แบบชื่นใจค่ะ
ลูกรวย
ก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่อง
เออ
โพสต์ให้คุณพ่อพูดถึง
อ๋อคุณพ่อวันเกิด
อ๋อค่ะใช่วันคล้ายวันเกิดคุณพ่อเมื่อ2
ค่ะ
วันที่ผ่านมาค่ะก็
อืม
ลงภาพแบบก็ระลึกถึงความจริงก็ระลึกถึงอยู่เสมอแหละแต่ว่าคือด้วยวันคล้ายวันเกิดก็เป็นอีกหนึ่งวาระโอกาสที่เราจะได้เหมือน บอกความในใจประมาณเนี้ยค่ะก็เลยเหมือนได้โพสต์รูปไปรวมถึงโพสต์จดหมายที่คุณพ่อเคยเขียนเอาไว้ให้ค่ะ
อืม อืม
ๆคิดถึงทุกวัน
ใช่ก็ยังนึกถึงอยู่เสมอค่ะ
เชื่อว่าพ่อให้พรเบลตลอดอยู่แล้วไหมคะ
คิดว่าค่ะ
ทุกๆปีปกติจะมีทำอะไรไหมคะแบบให้คุณพ่ออะไรเงี้ยเวลาระลึกถึง
มีค่ะก็มีทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแล้วแต่ว่าว่างแค่ไหน อย่างปีนี้ก็แบบเหมือนนั่งสมาธิส่งบุญให้ประมาณนั้นค่ะ
สมาธิก็เลยทำให้เราแบบ ผ่องใสขึ้นช่วงนี้
โลกสดใสอะไรเงี้ย
อุตส่าห์จะเข้าแบบอ้อมๆอ่ะ
คือเอาจริงๆทุกคนมาร่วมบุญ อนุโมทนาบุญกันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้
มีพระกันทุกคนเลยค่ะเบล
ใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีพระกันทุกคนเลยค่ะ
พระกันหมดแล้ว
ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ แต่ว่าคือต้องขออนุญาตจริงๆขออนุญาตพี่ๆทุกคนนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานที่ที่เราอยู่เนาะคือแบบอยู่ในวัดสระเกศแล้วด้วยวาระโอกาสที่เราจัดงานอาจจะแบบไม่อำนวยที่จะแบบให้พูดเรื่องทางโลกอะไรอย่างนี้
วันนี้สะดวกทางธรรม
อยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องงานบุญผ้าป่าในวันนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าแบบ มันก็เป็นงานที่แบบเหมือนเบลตั้งใจทำมากๆอะไรอย่างเงี้ยร่วมกับทางเจ้าภาพด้วย แล้วก็ด้วย วาระโอกาสที่เหมาะสมในครั้งหน้าดีกว่า
แต่ว่าทางโลกเบลคือตอนนี้คือแบบ happy มีความสุขไหมคะ
สีอะไรคะสีชมพูไหมทางโลก
โลกตอนนี้เป็นยังไงคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันงานหน้าแล้วกันนะคะ ในแบบสถานที่ที่แบบเหมาะสมที่เราจะแบบพูดคุยกันได้ตามอัธยาศัยอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้อิ่มบุญแล้วอิ่มใจด้วยไหมคะ
เพราะว่า ที่จริงก็แบบเบลไม่ได้มีอะไรจะปิดบังถ้ามีอะไรแบบมาบอกทุกๆคนอยู่แล้ว แต่ว่าแบบเหมือนรอครั้งหน้าที่แบบวาระโอกาสเหมาะสมดีกว่า
เอางี้วันนี้เพื่อนๆเรามาเยอะไหมคะวันนี้เพื่อนๆที่มาร่วมบุญเยอะไหมคะเบล
เยอะค่ะ ก็ประมาณ70-80 คนได้ หรือไม่ก็เกือบ100ค่ะ ที่มาร่วมบุญวันนี้
มีชื่ออะไรบ้างคะเบล
เยอะมากเลยค่ะ
อันนี้เบลชวนเองหมดเลยทุกคนที่มา
ก็มีทั้งเบลทั้งพี่พลอยค่ะ
เบลดีใจไหมกับสิ่งที่ทุกคนเขายินดีกับทุกก้าวย่างของเราตั้งแต่วันนี้แต่ละที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อค่ะก็ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ทุกคนแบบเหมือนมอบให้เสมอรวมถึงแรง support อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แรงเชียร์ล่ะคะแรงเชียร์ อยากขอบคุณเลยเขาไหมคะแรงเชียร์ที่เขาแบบว้าวว้าวกันเนี้ยค่ะเบลค่ะ
ค่ะก็
ในคอเริ่มรัดแล้วนะ
ก็ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญกับพระป่าครั้งนี้นะคะ
กำพระไว้แน่นๆนะคะทุกคน
ก่อนหน้านี้แอบตกใจไหม ตกใจข่าวตามโซเชียลอะไร
ต่างๆค่ะก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วก็สงสัยแต่ว่าเดี๋ยวรอเป็นงานหน้าแล้ว
งานหน้าเบลพูด 100% ไหมงานหน้าพูดแบบ 100% เลยไหม
พูด 100% ไม่มีอะไรปิดบังแน่นอน
2 เดือนนะคะ
เอางี้เป็นข่าวชัวร์ไหมคะเบล งานหน้า
รอคราวหน้านะคะ
ทุกคนสาธุพร้อมกันค่ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาบุญนะคะ
พี่เบล
นะคะ
เสร็จแล้วไปเก็บภาพนิ่งตรงนั้นเบลยืนเสร็จแล้วไปเก็บภาพนิ่งตรงนั้น
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะตาม